ถ้าคุณเป็นคนคิดมาก แล้ววันนี้อยากจะไม่คิดมากสักวัน จะต้องทำยังไงครับ วันนี้ผมมี 5 เคล็ดลับง่ายๆมาฝาก ที่จะช่วยให้คนคิดมากทุกคน take action ได้ง่ายขึ้นในชีวิตนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ไปฟังกันเลย ข้อที่ 1 ทำทุกอย่างให้ช้าลงครับ ปัญหาของการคิดมากไม่ใช่ปัญหาที่จะต้องแก้ด้วยข้อมูลครับ การนั่งไถมือถือหาข้อมูลมาแก้การคิดมากเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเติมเชื้อเพลิงให้กับไฟครับ ข้อมูลยิ่งเยอะยิ่งคิดมากขึ้นมาอีก ข้อที่ 2 เอาตัวของเราไปอยู่ในโมเมนตัมครับ เวลาที่เราลงมือทำอะไร ไม่ต้องไปคิดถึงว่าจะต้องทำยังไงครับ แค่เอาตัวเราให้เริ่มทำก็พอแล้วครับ เดี๋ยวโมเมนตัมจะจัดการที่เหลือเอง ข้อที่ 3 ตั้งเป้าหมายแบบ action base ไม่ต้องไปสนใจที่ผลลัพธ์เลยครับ เราเน้นไปที่ action ของเราอย่างเดียวครับ ถ้าวันนี้คุณอยากลดน้ำหนัก 10 กิโล เปลี่ยนเป็นไปยิมแค่ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอครับ ถ้าวันนี้อยากทำยอดขายให้โต 20%เปลี่ยนเป็นการติดต่อลูกค้าใหม่ 2-3 คนต่อสัปดาห์ครับ ข้อที่ 4 อนุญาตให้ตัวเองไม่เก่งบ้างก็ได้ เราลองอนุญาตให้ตัวเองผิดพลาดได้ครับ ไม่เก่งบ้างก็ได้ บอกตัวเองไปเลยครับว่าไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ต้อง perfect ก็ได้ครับ เพราะเราเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน และข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย อย่ากลัวล้มเหลวครับ กลัวไม่ได้ทำจะดีกว่า อย่าให้ตัวเราต้องมาเสียใจทีหลังว่าไม่ได้ลงมือทำนะครับ จริงอยู่ครับว่าถ้าลงมือทำแล้วเราอาจจะจบที่ไม่สมหวัง แต่รู้ไหมครับว่าในวันเดียวกันมีคนอีกพันคนกำลังเสียใจว่าไม่เคยได้ลองทำครับ Done is better than perfect because perfect never gets done ไม่ว่าวันนี้เป้าหมายของทุกคนจะเป็นอะไร ลงมือทำให้เสร็จดีกว่ารอความสมบูรณ์แบบครับ เพราะความสมบูรณ์แบบไม่เคยทำอะไรเสร็จครับ วันนี้เลิกคิดมากแล้วลงมือทำกันเถอะครับ